เหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามมอบชุดธารน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ค่ะ ที่ชุมชนโพสีหนึ่งและโพสีสองเทศบาลเมืองมหาสารคามจังหวัดมหาสารคาม นางวริษฐาจันทราประธานแม่บ้านมหาดไทยและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยนางดนตรีแสงสุวรรณ นางปริยาสอนประสิทธิ์ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัด และชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดมหาสารคาม มอบชุดธารน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นแก่ประชาชนในชุมชนที่ได้รับผลกระทบในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยมีการมอบชุดธารน้ำใจพร้อมหน้ากากอนามัยจำนวน หกสิบ ชุด นางณัฐยายมไทยสงฆ์ผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเปิดเผยว่าในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า พี่น้องประชาชนชุมชนโพสีได้รับผลกระทบ ซึ่งไม่สามารถออกไปทำงานนอกบ้านตามปกติได้ ทำให้ขาดรายได้ที่จะมาจุนเจือหรือใช้จ่ายในครอบครัว ทางเทศบาลเมืองมหาสารคามจึงได้ร้องขอ เพื่อขอรับความช่วยเหลือไปทางเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งในวันนี้ได้มีการมอบข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นแก่ประชาชนในชุมชนค่ะ